วันนี้เราเตรียมพริกนะคะ ทำแจ่ว ทำแจ่วจ้ะ ตำแจ่วนะจ๊ะ ตำแจ่วจ้า ตำแจ่วแมงดาค่ะ แจ่วแมงดานะคะ นึ่งปลาจ้ะ นึ่งปลาอีกแล้วนะจ๊ะ แต่มันคนละปลานะคะ ปลานี่อร่อยมากค่ะ เนื้อนุ่มๆ หวานๆ นะคะ คลิปต้นๆ จะมีนะคะ เนี่ย แจ่วแมงดานะคะ วันนี้ใส่ไปสามตัวจ้ะ เราคั่วพริกก่อนเด้อพี่น้องจ๋า คั่วพริก คั่วกระเทียม คั่วข่านะคะ แซ่บๆ จ้ะพี่น้องจ๋า ลงแค่นี้ละคลิปนี้ คลิปคั่วพริกลงแค่นี้ก่อนเด้อ ตำแล้วจ้า แจ่วแมงดา ตำแล้วแล้วเด้อจ้า เนี่ย เราจัดจานเสิร์ฟกันเลยจ้า อันนี้นะคะ นึ่งปลาได้อพี่น้องจ๋า นึ่งปลา ตำแจ่วแมงดาแซ่บๆ จ้าพี่น้องจ๋า เห็นบ่ นึ่งผัก แล้วก็มีแครอท กะหล่ำดอกจ้ะ แซ่บยั่ว แซ่บๆ ยั่วๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วจ้า แต้มแซ่บกันเลยนะจ้า แต้มแซ่บกันเลยจ้าพี่น้องจ้า ช่วยกันกินเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละเมนูวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวไกลบ้านด้วยนะคะ ส่งกำลังใจมาเยอะๆ นะคะ ขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมและกดไลค์กดแชร์ให้ครัวไกลบ้านนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีสุข มีความเจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมาเด้อค่ะเด้อ พี่น้องจ้า แค่นี้ละจ้า ดีจ้า